ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะ มื้อนี้ก็ได้อาโวคาโดนะคะ นี่นะคะ ไปตลาดมาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ได้มากิน นี่นะคะ ก็บ่เคยกินหรอกค่ะ เดี๋ยวลองกินให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสิแซ่บบ่แซ่บนะคะเนาะ นี่ก็อากาศดีๆ พี่น้อง เดี๋ยวลองกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันสิแซ่บส่ำใด เปลือกบางๆ เนาะค่ะ ปอกง่ายอยู่พี่น้อง นิ่มๆ ค่ะ เอิ้นว่าอะโวคาโดนะคะเนาะ เป็นสีเขียวๆ เปลือกบางๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย เดี๋ยวสิลองกินเบิ่งเนาะค่ะ ว่ากินกับนมข้นนะพี่น้อง นมข้นกะนั่นค่ะ นมข้นใกล้จะหมด เฮาต้องเป่าเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วค่ะ จะกินแต่มันธรรมดาเนาะค่ะ มันก็จะเป็นมันๆ อย่างเดียวเนาะค่ะ บ่ค่อยหวาน มันบ่หวาน มันก็สิมันอย่างเดียว พี่น้อง เนี่ยแหละ นมข้นใกล้หมดแล้วพี่น้อง เอาใส่ตู้เย็นโดนไปนะจ๊ะ อุ้ย แซ่บๆ พี่น้อง มันสิมันๆ ค่ะ นมข้นใส่มันสิหวานๆ หอม เอาใส่ตู้เย็นไว้มันก็เลยเหนียวเนาะค่ะ ต้องเป่า พี่น้องเคยเฮ็ดบ่ค่ะ เวลานมข้นใกล้จะหมด ต้องเป่าก่อน ค่ะ หวานหอมแซ่บพี่น้อง นมก็ย่อยหมด เทนมข้นใส่ พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ ล่ะ หน่วยใหญ่ เปียกมันก็บางๆ เนาะค่ะเนาะ ลอกออกง่ายๆ พี่น้อง กินอะโวคาโดเนาะค่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้อง เบิ่งเม็ดค่ะ เม็ดใหญ่ๆ มันจะมีสองพันธุ์เนาะค่ะ พันธุ์กลมก็มีพี่น้อง อันนี้พันธุ์ยาวเนาะค่ะเนาะ พันธุ์ยาวค่ะ ค่ะ น้ำ ขนมใส่มันสิหวานหอมเนาะค่ะพี่น้อง มันหวานหอม ถ้ากินแต่มัน มันก็สิออกมันๆ อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ส่วนสิลงเนาะพี่น้อง นมข้น แช่ใส่ตู้เย็น ก็เลยเป็นแบบแข็งจักหน่อย ค่ะ มา พี่น้อง ไก่มากวนค่ะ ค่ะ อิ่มแล้วค่ะ หน่วยหนึ่งก็จะว่าอิ่มแล้วพี่น้อง หน่วยใหญ่ อาโวคาโดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ มันเป็นตาแซ่บบ่ ก็แซ่บอีหลีพี่น้อง ก็บ่เคยกินคือกันค่ะ เห็นมันเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ และบรรยากาศเนาะค่ะ อยู่ทุ่งนาฝนตกเช้าใหม่ ร่มรื่นดี อากาศก็ดีดีพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชม